อ้อมบ้าน
สวัสดีค่ะ โค้ชนัทมาแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่หน้าเพจนะ วันนี้นะคะเราจะออกกำลังกายในส่วนของขา เน้นขานะคะกับสะโพกนะ วันนี้ใครที่เข้ามาแล้วทักทายโค้ชนะคะ เดี๋ยวรอสัญญาณ Facebook นะคะ ส่งไปหากับ member แล้วก็พี่ๆทุกคนก่อน อ่าเดี๋ยวเรา warm รอก็ได้นะคะ warm รอก่อน
ว่าแต่ขอละจัดให้ทันที
ใครเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนเลย บางที Facebook มันไม่แจ้งเตือนนะคะ
ทุกกะแต่ได้ยามใดว่ากันมวนบดบ่อ่าน
วอร์มนะคะ วอร์ม
บ่จริงจริงบ่จริงจริงคอยจัดให้ตามใจ ว่าแต่ขอละจัดให้ทันทีขอเพลงกะปียินดีจัดให้ รถแห่รถทุกกะสะเด็ดยามใดพากันมวนบดบ่อา
โอเคนะคะ เข้ามาแล้วสวัสดีค่ะ สัญญาณ Facebook นะคะ ได้แจ้งเตือนไปแล้ว วันนี้เราจะเน้นในส่วนของการออกกำลังกายในช่วงของขากับสะโพกนะคะ เดี๋ยวเราวอร์มรอก่อน ใครเข้ามาแล้วกดหัวใจให้โค้ชนะคะ เป็นการแสดงว่าเสียงชัดเจนค่ะ เสียงชัดเจนนะ วอร์มรอ วันนี้ถ้าไม่ ไม่หนักมาก แต่ว่าเราจะเน้นในส่วนของ ขากับก้นโดยตรงนะคะ
แค่อยู่สีอ้อมบ้าน
วอร์มรอก่อนเนาะ
ทั้งตีทั้งร้องห้องใส่
แอดมินเสียงชัดไหมคะ
คอยเอินดา
แอดมินเราเข้ามาแล้ว
เบื่อมาแถมย่องว่าบักนักดนตรี
วันนี้มือใหม่หัดฟิตมาวอร์มไปพร้อมกันเลยนะคะ
ขอเพลงหยัง
เราวอร์มรอ โอเค ใครเข้ามาแล้วได้ยินเสียงโค้ชชัดเจนกดหัวใจให้โค้ชหน่อยค่ะ
ให้ทันทีขอเพลงกับปียินดีจัดให้ รถแห่รถอยู่ต้นกะตาได้ยามใดพากันมวน
วอร์มก่อนเนาะ อ่า
ชึงชึงปะวิ่งวิ่งชึง
ให้เครื่องมันร้อนๆก่อน
ขอเพลงหยังก็ได้
สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาเนาะ เรามาออกกำลังกายไปพร้อมกันนะคะ อันนี้คือการวอร์มก่อน
ให้ทันที
วันนี้เราจะไม่กระโดด เราจะไม่กระโดดนะคะ เราจะเน้นในส่วนของก้น โดยการท่าแรกนะ ท่าแรกเราจะยืน ให้ขาเนี่ย กว้างกว่าไหล่ของเรานิดนึง เสร็จแล้วนะคะ เราใช้ให้เข่าเนี่ยเปิด เปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราย่อลงไป ย่อ นะคะให้มันตึงในส่วนของตรงนี้ตัวตรงนะถ้าใครมีอุปกรณ์นะคะสามารถใช้ได้แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรค่ะ ลองดูนะลองดูนะ
รถแห่รถยิงซ้ำกาสะแดดงาม
เออ ค่อยๆอันนี้คือท่าท่าแรกที่เราจะมาฝากกัน มันจะได้ในเรื่องของ ก้น ขา เวลาลงหายใจเข้า เวลาขึ้นหายใจออก ฝึกการหายใจไปด้วยนะ ถ้าเราหายใจถูกต้องเราจะไม่ค่อยเหนื่อยมาก ท่านี้นะคะเรามาเริ่มทำกันเลยนะสิบสองครั้งนะคะในเซตแรก เริ่ม
แม่บอกให้เอาน้องแกสีนี้ไปใส่แม่ที่ลงไว้ให้อยู่
สาม หายใจเข้า
ขอฝากขึ้นมาให้เอาน้องเดินละ
สี่
ไปให้
ห้า หก
ไปดีๆคือสิบ่มีปัญหา แต่ว่ารอ
เจ็ด
บักละน้องคอยไทยสิเป็น
แปดตึงไหมตึงขาไหม
ขอเอาจังสีแล้วกัน
เก้า น้ำหนักจะลงที่ปลายส้นนะคะ จะใช้ส้นเท้าดันตัวเองขึ้น
เป่าเป่าเป่า
สิบหนึ่ง
ปีสิบสี่ให้
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเคจบหนึ่งเซต สิบห้าครั้งนะคะ หายใจเข้า
บ่มีปัญหา
พอขึ้นหายใจออก
บักละ
พอขึ้นหายใจออกนะคะ เข้า ออกนะหายใจให้ถูกต้องวันนี้เราจะไม่รีบแต่เราจะเน้นใน ในท่าแล้วก็การหายใจ เข่าเปิด แล้วก็เวลาลงน้ำหนักตัว นะคะมันจะไปอยู่ที่ส้นนะคะ ส้นเท้า เวลาขึ้นปุ๊บเราจะใช้ส้นเท้าเนี่ยค่ะดันขึ้นมานะคะเราจะได้ กระชับขา ไปต่อเซตที่สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่อยๆนะ แปด เก้า เราจะเน้นได้มากเลยในเรื่องของขาสิบ สิบหนึ่ง สิบสองพยายามให้น้ำหนักลงส้นเท้านะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้านี่คือเซตที่สองค่ะ เราจะพักนะ เซตที่สองแล้ว มันจะได้ในส่วนของตรงนี้โดยตรงเนาะข้างใน นะคะแล้วก็ก้นของเราพยายามเวลาขึ้นเนี่ยหายใจออกแล้วก็ขมิบก้นเราด้วย นะคะ เราก็จะได้ในส่วนของก้นกระชับ บางคนออกกำลังกายนะคะหายใจยัง ยังไม่ได้บางคนกลั้นหายใจ ก็จะรู้สึกเหนื่อยมาก นะคะ ไปต่อเซตที่สามค่ะ สอง สาม สี่ โค้ดมา ห้า หกหายใจเข้านะ เจ็ดเวลาขึ้นหายใจออก
ติดตามชมมิวสิกวิดีโอใหม่ของอาสยามได้ก่อนใคร
แปด
ทางสบายดีทีวีทางระบบทีวีดาวเทียมและเคเบิลทีวีหรือผ่านทางแอปพลิเคชันสบายดีทีวีและเวิร์
เก้า ใช้ส้นเท้านะคะแล้วก็ดันตัวเองขึ้นสิบ สิบหนึ่ง
เดี๋ยวเขาเสียอย่างดีวะเล่นเกม
สิบสองมันจะได้ขามากๆเลยเนาะ
ว่าเขาเป็นยิ่งขี่กระป๋อมดีป่าวะ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เซตที่สามผ่านไป จะบอกว่าถ้าเราลงเนี่ยน้ำหนักตัวไปที่ก้นใช้ก้นลงไปใช่ไหมคะ ส้นเท้าดันขึ้นปุ๊บเนี่ย จะได้ก้นได้ขานะ แน่ๆเลย ชัวร์เลย นะคะ ลองดูนะ เนี่ยลงเสร็จปุ๊บใช้ก้นดันใช้ น้ำหนักลงไปที่ปลายส้นแล้วก็ใช้ส้นเนี่ยดันสะโพกเราขึ้นมา
คนที่บ้านอยากไล่เอิ้นคอยเอิ้นลา หาลังเทื่อก็โยนสากกะเบือมาแถมย่องว่า
โอเค นะคะ นี่คือการสครอต <laughs> เราทำไปสามเซตแล้วเนาะ ท่าที่สอง ท่าที่สองนะคะ ไกลไหม ใครไม่มีกำแพงไม่เป็นไร แต่ถ้ามีกำแพง ย่อไว้ ใกล้ๆกันก็ได้ ย่อไว้ ขมิบก้น นั่งเก้าอี้ลอยฟ้า สามสิบวิ อะไรนะ สามสิบวิก่อน ได้ไหมน่ะ เออ เฮ้ สามสิบวินะ เตรียมพร้อม มันจะร้าวรานเลยล่ะค่ะ ท่านี้ เตรียมนะ เตรียมนะ โอเค ได้ไหม ปล่อย สบาย หายใจเข้า หายใจออก ร้อนเผาเผาเมื่อยไหมคะ เมื่อยมาก นิดเดียว โอเค เซตที่หนึ่ง สามสิบวิ เราเริ่มจากสามสิบวิก่อนนะคะ เป็นท่าง่ายๆเนี่ยค่ะ แต่มันได้ในส่วนของขาโดยตรง เตรียมพร้อมนะ เตรียมพร้อม เก่งไว้ด้วย หายใจด้วยนะคะ เตรียมพร้อม เริ่ม หรือใครจะเอาขาอย่างนี้ก็ได้นะ สามสิบวิ เซตที่สอง เอา เออ โอเค สุดยอดไหม เมื่อย เหมือนเป็นท่าง่ายๆเนาะ ลองทำดูนะคะ ถ้าเรามีกำแพงปูนอยู่ที่บ้านเราลองทำดูนะคะ จะอ้าขาก็ได้ให้ขามันเสมอก็ได้ แต่ขออย่างเดียว อย่าให้หัวเข่า เลยปลายเท้าเรา เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมนะเซตที่สามค่ะ พร้อมพร้อม เริ่ม อ่า เกร็งในส่วนของขา ก้นเราเข้ามาแล้วกดหัวใจให้โค้ชหน่อยนะคะ <laughs> สู้ๆใช่ ใกล้แล้วใกล้แล้วเซตสุดท้าย สามสิบวิ จะขาดใจ โอเค สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ยสุดยอดนะ วันนี้ขาแน่นๆขาเน้นๆนะคะ ขาเน้นๆท่าที่สามของเรา ท่าที่สามของเรา จะเป็นท่า
คนรู้ใจเรียนยังไงก็เก่งสิครับเหลือแต่คุณคุณเลยครับแค่สิบสองยังท่องไม่ได้
สควอต
ก่อนจะเลิก
สควอต
เราต้องฝึกคูณด้วยกัน ครูประจำชั้น
อ่า ซ้ายขวานับหนึ่งเนาะ ซ้ายขวานับหนึ่ง เราจะทำกันสามเซตฮะยี่สิบโอเค ล้าวลานกันไป พร้อมนะคะ
สอง
สอง สาม สี่
ก็ยังเป็นเธอสองห้า
ห้า
สองหกเป็นเธอ
หก
เป็นเธอสองแปดก็ยังเป็นเธอ
เจ็ด
เธอรู้ไหมจะบอกอะไรก็เป็นแต่
แปด
อยากก็อยากเจอไม่อยากมีเธอเลย
เก้า
วันต่ออาทิตย์ไม่รู้จะหยุดทำไม
สิบ
ได้ไหมพออยากจะเจอหน้า
สิบหนึ่ง สิบสอง
สองหนึ่งเป็นเธอสอง
สิบสาม
สองสามเป็นเธอ
สิบสี่พี่เจี๊ยบอย่าก้มสิบห้า
สอง
สิบหก ก้มไม่ได้อะไร ไม่ก้ม เสมือนสควอตเลย ถ้าเราก้มไม่ได้อะไรนะคะเราย่อสควอตนี่แหละ ย่อตูดอีก ท่านี้จะ advance สักหน่อย แต่สุดยอด ท่าที่เซตที่สองค่ะ
ผมมีสุดคูณจากใจ
หนึ่ง สอง สาม
ผลลัพธ์ของผมมันเป็นแบบนี้
สี่ หลังตรงห้า
สองสองเป็นเธอ
หกไม่รีบ
สองสี่ก็ยังเป็นเธอ
เจ็ด
ห้าเป็นเธอ สองหกเป็นเธอ
แปด
เจ็ดเป็นเธอสองแปดก็ยังเป็นเธอ
เก้า
รู้ไหมจะบอกอะไรก็เป็นแต่เธอ
สิบ
ไม่อยากเจอไม่อยากมีเธอ เลยครับคุณครูวันเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะหยุดเอาไหมเรียนทุกวันได้ไหม
สอง สาม
อยากจะเจอหน้าเธอ
สี่
สองหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นสี่สองสามเป็นหกสองสี่เป็นแปดสองห้าเป็นสิบ
ห้า ใครรู้สึกเมื่อยขา ใครรู้สึกปวดตรงขา
สี่สอง
ด้านหน้าและด้านหลัง แสดงว่าเรามาถูกทางค่ะ
สองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
ถ้าเราไม่รีบมันจะได้ เน้นๆ เหนื่อยเลยแหละ ได้เลยแหละ ถ้าเราไม่รีบ ย่ำเท้าไว้ ไปต่อเซตที่สาม
สองหนึ่งเป็นเธอสองสองเป็นเธอ
ใครเข้ามา
สามเป็นเธอสองสี่ก็ยังเป็นเธอ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับหัวใจ <laughs> มาออกกำลังกายด้วยกันค่ะ
เป็นเธอสองแปดก็ยังเป็นเธอ
มา
เธอรู้ไหม
เซตที่สาม เริ่ม
เธอไม่อยากติดกับเลย
หนึ่ง
วันเสาร์อาทิตย์ไม่รู้
สอง
ไหมเรียนทุกวันได้ไหม
สาม
เจอหน้าเธอ
สี่ หลังตรงไว้
หนึ่งเป็นสองสองเป็นสี่สองสามเป็นหกสองสี่เป็นแปดสองห้าเป็นสิบสองหกเป็นสิบสองสองเจ็ด
ห้า หก เจ็ด แปด อย่ากั้นหายใจนะ
สิบหกสอง
เก้า
สิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบ
สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ไม่รีบ ย่อตูดอีก สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สุดยอด วันนี้ขาเน้นๆเลย ขาเน้นๆเลยนะคะวันนี้ สุดยอดเลย พักสักสามสิบวิ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อท่าสุดท้ายกัน ย่ำเท้าไว้นะคะ ย่ำเท้าไว้ ใครทำตามได้ทำตามได้เลยนะคะ ท่าสุดท้ายไม่ยาก เป็นท่าที่เราเห็นประจำแหละ ขาไม่ยกไปข้างหน้า นะคะ ใช้เข่าด้านหลังเนี่ยงอแล้วก็ลำตัวเรา สะโพกลง ค้างไว้ สามสิบวิ หายใจ ใครสามารถถือขวดน้ำได้ถือ กดหัวใจให้โค้ชจ้าเป็นกำลังใจผอมไปด้วยกัน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เริ่มสั่น โอเคเปลี่ยนข้าง ถ้าเราสั่นแสดงว่าการหายใจของเรายังไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่เนาะ อ่า ตั้งลำดีๆค่ะ หายใจเข้าหายใจออก ย่อใช้สะโพกของเราย่อลงไป กดลงไป กดอีกพี่เจี๊ยบ ย่ออีก โอเค โอ้โห ร้าวราน ร้าวราน สวัสดีนะคะทุกคนที่เข้ามา ท่าที่สี่แล้ว วันนี้เราจะเน้นขา กับก้น โดยตรง ไป
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe
เมื่อก่อนนะนะทำท่านี้เซ เพราะว่าเราหายใจ ไม่เข้าออกกั้นหายใจ แต่พอเราได้เรียนรู้ในเรื่องของการกั้นหายใจแล้วใช้สะโพกของเราเนี่ยนะคะดันลงไป เดี๋ยว มันจะสั่นมันจะเซ แต่ถ้าเราหายใจได้เราจะทรงตัวได้ ปวดร้าว เปลี่ยนข้างค่ะ หัวเข่าไม่เลยปลายเท้านะ หลังตรง โอเคค่ะ เซตสุดท้ายนะ เซตสุดท้ายค่ะ ไป ตั้งลำตัวดีๆ เซตสะโพกย่อลงไปหลังตึง แตะเฉยๆพี่เจี๊ยบแตะเฉยๆ
วันนี้นะคะพวกเราห้าคนก็มาเต้นเพลง
ย่อใช้สะโพกกดลงไปได้เท่าที่จะต่ำได้
เป็นเพลงที่กำลังฮิตในตอนนี้มากๆเลยใช่ไหมคะ
แตะไว้ได้แตะอย่างเดียวนะคะไม่ดัน โอเคค่ะเป็นข้าง
เรื่องหนึ่งนะคะที่เป็นฮิตมาก
โอเคค่ะ สั่นเลยไหม ฮะ ร้าวราน สี่ท่าวันนี้โค้ชเอามาฝากในส่วนของขาโดยตรงเลยนะคะ เน้นขา เน้นขา จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ให้เราเนี่ยนะคะ เน้นในเรื่องของการกระชับขาเนี่ย ในท่าที่มัน เอ่อเขาเรียกว่าได้ในส่วนของขา เพราะว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่อะอยู่ในช่วงของ ก้น สะโพก อยู่ในช่วงของตรงนี้ค่ะ คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ถ้ากล้ามเนื้อมัดใหญ่เราแข็งแรงนะคะ มีการขยับเขยื้อน มีการออกกำลังกายอยู่บ่อยๆ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีการเผาผลาญที่ดีขึ้นนะคะ เหนื่อยไหม เหนื่อยเนาะ โค้ชก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ แสดงว่าเรามาถูกทางเนาะ ถ้าเราเหนื่อย โอเค วันนี้นะคะ โค้ชนัทก็มีท่าออกกำลังกายสี่ท่ามาฝาก ใครที่เข้ามาย้อนหลังอาจจะแชร์เก็บไว้ดูก็ได้หรือทำตามก็ได้นะคะ เป็นท่าออกกำลังกาย ง่ายๆสำหรับ มือใหม่หัดฟิตอย่างเรานะคะ มือใหม่หัดฟิตอย่างเราเริ่มต้นนะคะ วันละ ห้า นาที สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีก่อนนะคะ เพราะว่า เราเนี่ยจะกระตุ้นการเผาผลาญให้ร่างกายเนี่ยได้ขยับเขยื้อนขึ้นเนาะ แต่ที่สำคัญเลยอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่โค้ชทำก็คือในเรื่องของการกินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ ในเรื่องของการทานอาหารที่มีคุณภาพ รวมไปถึงการกินน้ำ การพักผ่อนต่างๆสำคัญถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะนั้นเนี่ยเราออกกำลังกายอย่างเดียวเนี่ยนะคะ ไม่ได้เราต้องดูแลในเรื่องของการกินอาหารสารอาหารด้วย ลดปริมาณแคลอรี่ แต่ว่าไม่อดในเรื่องของการกินสารอาหารนะคะ วันนี้การออกกำลังกายของโค้ชก็เป็นแบบฉบับในสไตล์ของโค้ชนัทง่ายๆ มือใหม่หัดฟิตนะคะ เราใช้เวลาเดินทางในเรื่องของการฟิตหุ่นแบบจริงจังแบบนี้ที่อยู่หน้าเพจกันเนี่ยนะคะ เป็นระยะเวลาเนี่ยเดือนครึ่งนะคะ เดือนครึ่ง ใกล้จะสองเดือนแล้วนะคะ สิ่งที่ได้วันนี้นะคะที่โค้ชได้ที่ทำไปพร้อมกันเลยก็คือไขมันลงนะคะ สัดส่วนเริ่มดีขึ้นนะ สัดส่วนเริ่มดีขึ้น รวมไปถึงในเรื่องของการนอนการพักผ่อน การกินอาหาร การกระฉับกระเฉง มันทำให้เรามีเรี่ยวมีแรงขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยอยากเป็นกำลังใจให้กับมือใหม่หัดฟิต ไม่ต้องอายนะคะ ว่าเราหุ่นแบบไหน แต่ให้เราตั้งเป้าว่าเดือนนี้เดือนหน้าเราจะเอาไขมันลงกี่เปอร์เซ็นต์นะคะใครที่อยู่ในเส้นทางเดียวกันเนี่ยเดินทางไปพร้อมกับโค้ชนัทค่ะเราจะมีสุขภาพที่ดีไปพร้อมกันนะหุ่นดีแล้วนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะและเราก็ต้องมีรูปร่างที่ดีด้วยนะคะสร้างภูมิคุ้มกันสำหรับวันนี้นะคะโค้ชนัทขออนุญาตลาไปก่อนไปออกกำลังกายเพิ่มใครที่เข้ามาดูย้อนหลังได้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะและเจอกันพรุ่งนี้หน้าเพจเจ็ดโมงเช้าค่ะนะคะเราจะปั่นเช็คอร่อยๆกันสำหรับวันนี้โค้ชนัทไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ